สวัสดีครับ ผมชิกราชศรีสุภวิชากิจครับ มาจากบริษัท Zipmex ครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าหลายคนสนใจนะครับ ก็คือสินทรัพย์ดิจิทัล ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยตัวกระแสของคริปโตเนี่ยเป็นกระแสที่มาแรง หลายคนอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ หลายคนอยากที่จะทำความเข้าใจว่าในหลังจากนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงของมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันสั้นๆนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังว่าปัญหาของโลกการเงินแบบเดิมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ และทำไมการมาของคริปโตเนี่ยถึงได้มาตอบโจทย์ ทำไมถึงได้มีคนสนใจ และที่สำคัญคือ Zipmex เป็นใครนะครับ จะออกมาเพื่อแก้ปัญหาตอบ solution ตรงไหนบ้างนะครับ ที่สำคัญคือในปีหน้าธีมไหนที่น่าสนใจที่น่าจับตามอง จะเป็นสิ่งที่เราจะพูดคุยกันครับ อย่างปัญหาการเงินนะครับ ในยุคนี้แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นปัญหาเดิมๆก็คือว่าค่าของเงินที่มันเสื่อมลง หรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับ อย่างปกติก่อนหน้านี้เนาะเรามีการสมมติเราถือแบงค์พันเนี่ยนะครับย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยแบงค์พันเนี่ยสามารถซื้อของได้เยอะมาก เราสามารถออกจากบ้านโดยพกเงินแค่ หนึ่งพัน บาท ไม่ต้องพกบัตรเครดิตนะครับ ขอแค่แบงค์พันใบเดียวเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นกลับบ้านอย่างสบายใจ พอมาทุกวันนี้ครับให้ทุกคนลองถือแบงค์พันนะครับแล้วไปเที่ยวเล่นเลยตั้งแต่ แปดโมงกลับบ้านถึง สี่ทุ่มเลย โดยที่ห้ามพกเงินสดอย่างอื่น ห้ามพกบัตร เอ ที เอ็ม ห้ามพกบัตรเครดิต ผมเชื่อว่าหลายคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน เริ่มไม่อุ่นใจแล้ว เพราะเรารู้ว่าเงิน หนึ่งพัน เหมือนเดิมของเราเนี่ยมันเริ่มที่จะซื้อของได้ลดน้อยลงนะครับ นี่เป็นปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แล้วก็จะเกิดขึ้นอีกในวันข้างหน้านะครับ ในเรื่องของเงินเฟ้อหรือตัว purchasing power ที่มันลดน้อยถอยลง อีกปัญหาหนึ่งในเรื่องของการเงินก็คือว่าตอนนี้เมื่อเงินมันหายากขึ้นนะครับ เศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้เติบโตเท่าช่วงเวลาก่อนนะครับ เขาจะพยายามมองหาผลตอบแทนที่สูงกว่าหาผลตอบแทนที่มากกว่า หรือที่เขาเรียกกันว่า search for yield เราจะไปศึกษาแล้วว่าตัวสินทรัพย์ไหนให้ผลตอบแทนดีกว่า ลงทุนในตัวไหนให้ผลตอบแทนสูงกว่า จะออมในจะออมในรูปแบบใดที่สามารถเก็บความมั่งคั่งของเราได้ นี่เป็นโจทย์ข้อที่สอง ซึ่งเราหลายคนเนี่ยพยายามหาคำตอบมันอยู่นะครับ บางคนก็ไปเลือกสินทรัพย์ที่ถูก บางคนก็ไปศึกษาหาความรู้สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง สามารถปกป้อง purchasing power นะครับของตัวเองได้ แต่บางคนพอไปศึกษาปุ๊บก็อาจจะหลงผิดไปลงทุนอะไรที่อาจจะไม่เหมาะไม่ควรนะครับ สร้างความเสียหาย กลายเป็นว่าเราต้องการสร้างเงินให้เยอะขึ้น สร้างฐานะเราให้ดีขึ้นนะครับแต่พอเราเข้าไปลงทุนแล้วไปทำจริงแล้วเนี่ยไอ้ตัว wealth ตรงนั้นเนี่ยมันกลับลดน้อยถอยลงนี่เป็นปัญหาข้อหนึ่งที่หลายคนเจอ เพราะฉะนั้นวิธีการรับมือหรือทางออกของปัญหานะครับผมมองว่าสองข้อหลักๆเลยข้อแรกคือเราจำเป็นที่จะต้องเลือกสินทรัพย์บางอย่างที่เรามีความรู้มีความเชื่อมั่นมากพอว่าในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะสามารถ กักเก็บความมั่งคั่งของเราได้ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราใส่พลังงานเราให้เวลากับมันนะครับใส่เงินทุนทุ่มเทสุขภาพใส่ input ทุกอย่างไปเพื่อได้ตัว output บางอย่าง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ output นั้นน่ะเราเอาไปเก็บในสินทรัพย์บางอย่างที่มันทุกๆวันเนี่ยมันด้อยค่าลงด้อยค่าลงเนี่ยแปลว่า input ที่เราใส่ไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร แต่ถ้าเราเก็บ output ตรงนั้นไปไว้ในสินทรัพย์ที่เราเข้าใจและมันมีโอกาสเติบโตขึ้นในวันข้างหน้ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับจะเป็นที่ดินเปล่าหรือสิ่งปลูกสร้างก็แล้วแต่อาจจะเป็นคอนโดซึ่งอาจจะต้องต้องศึกษาหน่อยเลือกในเรื่องของของทำเลหน่อย เรื่องของ อพาร์ตเมนต์ให้เช่าพวกนี้นะครับการลงทุนในหุ้นการลงทุนในพันธบัตรหรือที่มาแรงก็คือ cryptocurrency นะครับซึ่งเหรียญคริปโตเนี่ยตอนนี้มีอยู่ ต่ำๆนะครับก็มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญทั่วโลกนะครับก็จะมีทั้งเหรียญที่ดีเหรียญที่ ที่กลางๆแล้วก็เหรียญที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการ select หรือศึกษาหาความรู้เลือกเหรียญให้ถูกต้องแล้วก็เชื่อมั่นว่าเจ้าเหรียญตัวนี้จะสามารถเก็บความมั่งคั่งหรือที่เขาเรียกว่าตัว store of value เนี่ยให้กับเราได้ในวันข้างหน้า อย่างที่สองครับจำเป็นมากเลยก็คือว่าเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสินทรัพย์ที่เราเอาเงินไปวางไว้ไม่ว่าสินทรัพย์ตัวนั้นจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีคนที่สามารถสร้างรายได้จากการลงทุนในหุ้นสร้างรายได้จากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์สร้างรายได้จากการลงทุนใน cryptocurrency เราสามารถเลือกสินทรัพย์ไหนก็ได้ที่เรามีความรู้มีความเข้าใจมากพอเพราะ ในในระหว่างทางนะครับที่เราใช้ชีวิตที่เราลงทุนไปเนี่ยมันจะมีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นในข้อที่สองเนี่ยทางออกของของปัญหาคือว่าการที่เราจะต้องมาศึกษาทำความเข้าใจทำความรู้กับคริปโตเนี่ยมากขึ้นหรือสินทรัพย์อื่นๆที่เราสนใจเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้ว Zipmex เป็นใครนะครับ Zipmex เนี่ย สามารถมาตอบ pain point ข้อไหนได้บ้างของปัญหาการเงินนะครับที่เรามีการพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ย Zipmex ณปัจจุบันนะครับเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและยังเป็นนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับในประเทศไทยและเรายังมีการประกอบตัวกิจการเนี่ยในต่างประเทศด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์อินโดนะครับแล้วก็ที่ออสเตรเลีย ในทุกประเทศที่เราไปประกอบกิจการเนี่ยนะครับเรามีการขอ license นะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกที่เลยนะครับ Zipmex เนี่ยเราเป็นตัวกลางนะครับที่ทำให้คนที่สนใจ คนที่มีความรู้ความเข้าใจ และอยากจะลองเข้ามาหาประสบการณ์ อย่าง Zipmex เองนะครับเรามี Product แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลผมเชื่อว่าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าเราอยากที่จะเป็นนักลงทุนนักเก็งกำไรเข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนเงินของเราเนี่ยไปเป็นเงินคริปโต Bitcoin Ethereum นะครับ Litecoin เอ่อ บี เอ็น บี หรือเหรียญอื่นๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้เหรียญที่เราสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้ใน Zipmex เนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบ เหรียญนะครับแล้วก็มีแพลนว่าจะมีการ list เหรียญเพิ่มเติมนะครับในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยอีกเยอะมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราเป็นเบอร์หนึ่งที่มีจำนวนเหรียญมากที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ให้ลูกค้าสามารถเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือมามา exchange ได้นั่นทำให้เราตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการหาการหารายได้ที่มากขึ้นจากการลงทุน การเก็บออมหรือบางคนอยากจะเข้ามาเก็งกำไรในเหรียญต่างๆที่เราสนใจสมมุติเพื่อนเราบอกว่าเหรียญเนี่ยน่าสนใจจังอ่ะเพื่อนพูดมาเราก็อาจจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ลองเข้ามาศึกษามาลงทุนกันนะครับ Zipmex ก็ มีตรงนี้ให้หรือใน Product อื่นๆตอบโจทย์ในเรื่องของการออมนะครับเราจะมี Product หรือแคมเปญที่ชื่อว่าตัว ZipUp หรือตัว ZipLock เนี่ยโดยปกติเวลาที่เรามีการถือครองพวกเงินคริปโตอยู่ในในใน wallet หรือในพอร์ตของเราเนี่ยนะครับบางที่ก็จะแตกต่างกันนะครับบางที่ก็เราก็ถือครองไปสิ่งที่เราจะได้ก็ได้ส่วนต่างราคานะครับซื้อถูกขายแพง แต่พอมาลงทุนกับที่ Zipmex เนี่ยนะครับด้วย Product ของตัว ZipUp หรือ ZipLock เนี่ยมันจะเป็นการให้ผลตอบแทนที่เป็น Top Up ที่มากกว่าเดิมเวลาที่เรามีการถือครองคริปโตเหรียญไหนก็แล้วแต่ที่เราสนใจนะครับแต่ต้องอยู่ในแคมเปญของเราด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นตัว Bitcoin เราถือ Bitcoin อยู่ระหว่างทางเนี่ยราคามันผันผวนใช่ไหมครับแต่เราก็ยังเชื่อมั่นเราก็ยังยังถือครองอยู่แต่ถ้าถือ Bitcoin ที่ Zipmex และเข้าตัวแคมเปญตัว ZipUp เนี่ยนะครับระหว่างทางเราจะมีการจ่ายโบนัสซึ่งโบนัสตัวนี้จะจ่ายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลให้กับ Wallet ของลูกค้าในทุกๆวันซึ่ง rate ในการจ่ายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ tier ของลูกค้าแต่ละคนซึ่งจะมีในส่วนของของรายละเอียดที่แตกต่างกันก็อยากให้ลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมดูนะครับมันจะมี tier ที่หนึ่ง วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็จะได้รับในส่วนของตัวโบนัสที่ไม่เหมือนกัน และในแต่ละเหรียญก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ ในอีกแคมเปญหนึ่งนะครับหรือในใน Product ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ZipLock เนี่ยคอนเซ็ปต์มันจะคล้ายๆกับการฝากประจำเวลาที่เรามีการถือครองเหรียญคริปโตในพอร์ตของเราและยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้ในช่วงนั้นเช่นเรามองว่า เราอยากจะถือไว้สักปีนึงมองว่าปีหน้ามันมันมันน่าจะปรับตัวขึ้นถึงเป้าหมายของเราใช่ไหมครับระหว่างทางเนี่ยเราสามารถหาผลตอบแทนหรือเป็น top up ที่มากขึ้นโดยการเข้าร่วมแคมเปญหรือ Product ที่ชื่อว่า ZipLock คือล็อกเจ้าตัวคริปโตไว้เนี่ยนะครับ สี่ สิบห้า วันนะครับ มันจะได้รับในส่วนของตัวโบนัสเนี่ยที่สูงขึ้นกว่าเจ้าตัว ZipUp อีกนะครับ แต่เราจะมี period time ที่ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ สี่สิบห้า วันนะครับ มันก็จะได้รับโบนัสที่เยอะขึ้น ซึ่งสูงสุดนะครับที่เราให้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในเหรียญ ZMT ในตัว tier วี ไอ พี สี่ นะครับ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกัน ในแต่ละ tier แต่ละเหรียญก็จะมีผลตอบแทนของโบนัสที่แตกต่างกัน นั่นเป็นในส่วนของการลงทุนการออม และในส่วนสุดท้ายครับ การใช้จ่ายด้วย cryptocurrency การหาประสบการณ์ใหม่ๆในโลกคริปโตนะครับ เช่นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที หรือในวันหน้าอาจจะมีในเรื่องของตัว Metaverse เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็มี Product นะครับ เป็นเป็น Beta Version ก่อนที่ชื่อว่าตัว ZipWorld ZipWorld มันจะคล้ายๆกับตัว Marketplace เนี่ย ซึ่งเราสามารถเข้าไปซื้อของได้ การซื้อของเนี่ยจะไม่ได้จ่ายด้วยเงินบาทนะครับ จะจ่ายด้วยเหรียญ cryptocurrency ที่ชื่อว่า ZMT หรือ Zipmex Token สมมุติเราเห็นว่าใน shelf เนี่ยมีสินค้าหรือบริการนะครับที่น่าสนใจ และที่สำคัญคือเป็นสินค้า Exclusive ด้วย คือไม่ คือ คือไม่เหมือนใครเลยนะครับ แล้วก็ไปสามารถซื้อขายนะครับ สามารถไปถือครองได้นะครับ ด้วยเจ้าตัว Zipmex Token ตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้กันดู Zipmex เราตอนนี้นะครับมี partner มากกว่าร้อยแห่งนะครับทั่วประเทศไทย เราสามารถใช้จ่ายนะครับแลกเปลี่ยนกันด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ก็คือเอาเงินคริปโตเนี่ยนะครับไปแลกสินค้า สามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการกับบริษัทหรือร้านค้าที่เป็น partner ของ Zipmex เรานะครับ ซึ่งนั่นคือตัว solution นะครับที่ Zipmex มี แล้วก็ออกมาเพื่อตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ และในหัวข้อสุดท้ายคือว่าธีมในอนาคตล่ะนะครับ เพราะที่ผ่านมามันคือการพูดถึงอดีตพูดถึงปัจจุบัน ในปีข้างหน้า สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หรือหลังจากนี้ธีมไหนที่น่าสนใจ สิ่งที่มันจะเข้ามาอยู่รอบตัวเรามากขึ้นนะครับ ผมอาจจะขมวดสั้นๆนะครับ แต่อาจจะทิ้งเป็น topic ไว้ให้ทุกคนไปศึกษาเพิ่มเติม ผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าตัวบล็อกเชนเนี่ยจะใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราเราคิดอีกนะครับ โครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างที่เราใช้อยู่แอปพลิเคชัน อาจจะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแพลตฟอร์มที่เรามีการใช้งานเนี่ยเบื้องหลังหรือหลังบ้านเขาเนี่ยอาจจะ run ด้วยเจ้าตัวบล็อกเชนอยู่ก็ได้ เพราะนั้น infrastructure ต่างๆ หลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนไป จะมีการเอาพวก tech พวกเนี้ยบล็อกเชน smart contract เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง เพราะนั้นธีมในวันข้างหน้าธีมเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับธีมถัดมานะครับก็คือใน concept ของพวก DeFi นะครับซึ่งก่อนนั้นเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น DeFi หนึ่งจุดศูนย์ ตอนนี้จะพัฒนาอัปเกรดมากขึ้นเป็น DeFi สองจุดศูนย์ อาจจะมี Product นะครับที่แปลกไปจากเดิม หรือดีขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีค่าธรรมเนียมที่ถูกลง มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็เป็นธีมที่น่าสนใจในวันข้างหน้า หรืออีกสองอย่างที่ผมเชื่อว่า ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับแล้วก็หลายคนตื่นตื่นตัวตื่นเต้นมากนะครับก็อาจจะเป็นในคอนเซปต์ของ เอ็น เอฟ ที หรือการเล่นเกมก็คือที่เขาจะมีมีมีคำพูดว่า pay to earn นะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราจะ pay to win คือเล่นเกมเพื่อชนะนะครับแล้วก็จะมี pay to win จ่ายเงินเพื่อชนะนะครับจ่ายเงินซื้อไอเทมจ่ายเงินซื้อต่างๆเพื่อให้เราเป็นผู้ชนะแต่ในตอนเนี้ยมันจะเป็นคอนเซปต์ของการ pay to earn คือเล่น คือไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวครับเล่นเพื่อได้เงินเล่นเพื่อได้อะไรบางอย่างนะครับก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ cryptocurrency มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าตัว เอ็น เอฟ ที หรือ Non Fungible Token และกระแสที่มาแรงที่สุดในช่วงสิ้นปีนะครับซึ่งตอนแรก จริงๆเกี่ยวกับพวกเอ่อพวก Metaverse หรือโลกเสมือนเนี่ยมีมานานมากแล้วนะครับผมเคยไปเล่นอย่าง มันจะใส่แว่น วี อาร์ เอ อาร์ นะครับแล้วก็เล่นเกมต่างๆเกมฟันดาบอะไรเงี้ยก็ให้ประสบการณ์ที่ที่แปลกใหม่แล้วก็แล้วก็น่าสนใจนะครับแต่พอคริปโตมา เอ็น เอฟ ที มาทำให้สิ่งที่เรียกว่า เป็น Certificate บางอย่างที่ ที่เป็นปัญหาในโลกของดิจิทัลเนี่ยว่าใครคือเอ่อเจ้าของสินทรัพย์นั้นใครคือเจ้าของไอเทมตัวนี้เนี่ยพอมีบล็อกเชน เอ็น เอฟ ที มาปุ๊บเนี่ยนะครับมันทำให้โลกเสมือนหรือเจ้าตัว Metaverse เนี่ยมันครบถ้วนเหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์ที่ที่สมบูรณ์มากขึ้นทำให้ในปีนี้เป็นปีที่เราจะ มีกระแสของการพูดถึงพวก Metaverse อะเยอะขึ้นนะครับและผมเชื่อว่าปีหน้า วันหน้านะเราอาจจะได้มีการพูดคุยกันในโลกเสมือนก็ได้นะครับใส่แว่นใส่ถุงมือกันนะครับจับมือกันสัมผัสมือกันได้โดยที่ผมอยู่กรุงเทพนะครับทุกคนเนี่ยอาจจะอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกก็ได้อาจจะสามารถสื่อสารเชื่อมต่อถึงกันได้โดยที่ เราอาจจะ ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดที่ผมอยากจะมาคุยนะครับและผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงอีกเยอะมากในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับผมอยากให้เรา ทำความคุ้นเคยแล้วก็ตระหนักถึงมันมากขึ้นนะครับวันหนึ่งมันจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงรูปแบบของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ลองเข้ามาศึกษานะครับที่ Zipmex ดูไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะครับเรามีสื่อ ทุก channel เลยนะครับสื่อดังๆ Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ Twitter เรามีเรามีครบทั้งหมดเลยนะครับเพียงแค่เข้าไปแล้ว search คำว่า Zipmex แซด ไอ พี เอ็ม อี เอ็กซ์ นะครับก็จะพบกันได้ครับผมเชื่อว่าทุกจินตนาการของเราสามารถเป็นจริงได้ที่ Zipmex Imagine that Zipmex ครับ